เงียบมากนะคะแม่แม่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ ของน้องโมแฮ เดิน เดินชมวิวนะคะ เงียบสุดๆนะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ เพิ่งจะแปดโมงนะคะ แต่ไม่มีคนอยู่บ้านนะคะ แปดโมงเช้านะคะ เงียบมากๆเลยค่ะ แม่ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศหลังหวยออกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศหลังหวยออกแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เงียบมากค่ะ ไม่มีคนอยู่บ้านนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามน้องโมแฮด้วยนะคะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ